ในเช้าวันต่อมาเป็นเช้าที่ช่างชุลมุนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาต้องเดินทางไปที่สถานีรถไฟ King's Cross เพื่อเดินทางไปที่ฮอกวอตส์ เฟรดและจอร์จก็เสกคาถาใส่กระเป๋าเดินทางให้เหาะลงมาที่ชั้นล่าง โดยที่ไม่ต้องเสียแรงหิ้วเอง แต่ว่ากระเป๋านั้นกลับพุ่งชนใส่จินนี่ จนเธอล้มตกบันไดไป เสียงนางวีสลีย์ก็ตะโกนด่าลูกชายฝาแฝดไปพร้อมๆกับมิสซิสแบล็กแม่ของซิเรียสที่ตะโกนออกมาจากภาพวาดว่าพวกเขาทำให้บ้านของตระกูลแบล็กเปิดเปื้อนไปด้วยคนที่ทรยศต่อเลือด คือวุ่นวายมากจริงๆ เด็กๆเดินทางมาที่สถานีรถไฟ King's Cross พร้อมกับผู้คุ้มกันที่แมดไอมูดดี้ได้เตรียมไว้ให้ แต่ปรากฏว่ามีผู้คุ้มกันคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสเตอร์จิสพอตมอร์ไม่มาปรากฏตัว มูดดี้อารมณ์เสียมากเพราะว่าเขาไม่มาตามนัดถึง2ครั้งแล้ว เด็กๆก็ร่ำลาทุกคนและขึ้นรถไฟไป ซิเรียส แบล็กในร่างสุนัขก็วิ่งตามรถไฟจนในที่สุดรถไฟก็เลี้ยวเข้าที่หัวมุมและสุนัขตัวนั้นก็ถูกบดบังหายไป พอขึ้นรถไฟมาแล้วเด็กๆก็แยกย้ายกันไป เฟรดและจอร์จมีธุระที่ต้องคุยกับลีจอร์ดัน ส่วนรอนและเฮอร์ไมโอนี่ต้องไปที่ตู้รถไฟของพรีเฟกต์เพื่อไปรับคำสั่งจากประธานนักเรียน จินนี่ก็เลยชวนแฮร์รี่ให้ไปหาที่นั่งกัน และพวกเขาก็ได้เจอกับเนวิลซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็ยังหาที่นั่งไม่ได้ จินนี่ก็เลยชวนพวกเขาให้มานั่งในตู้รถไฟเดียวกันกับลูน่าเลิฟกูดแต่ดูเหมือนว่าเนวิลจะมีอาการหวาดกลัวลูน่า ลูน่าเลิฟกูดเป็นเด็กนักเรียนบ้านเรเวนคลอปีเดียวกันกับจินนี่ เธอมีผมสีบลอนด์รุงรังยาวถึงเอว เสียบไม้กายสิทธิ์ไว้ที่หลังหู สวมสร้อยคอที่ทำจากจุกบัตเตอร์เบียร์ และอ่านนิตยสารกลับหัว ตอนนี้แฮร์รี่เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมเนวิลถึงไม่อยากจะเข้ามานั่งในตู้รถไฟนี้ หลังจากเข้าไปนั่งเรียบร้อยแล้ว เนวิลก็บอกกับแฮร์รี่ว่าเขาได้ต้นมิมบูลัส มิมโบโทเนียมาเป็นของขวัญวันเกิด เนวิลเลยฝากให้แฮร์รี่ถือเทรเวอร์คางคกของเขาไว้ก่อน และเนวิลก็หยิบต้นไม้ประหลาดนี้ออกมา มันมีลักษณะเหมือนต้นกระบองเพชรสีเทา และเต็มไปด้วยฝีหนอง เนวิลใช้ปากกาขนนกทิ่มไปที่ฝีหนองเหล่านั้น และมันก็แตกกระจายจนพวกเขาเปียกโชกไปทั้งตัว ในตอนนั้นเองค่ะ ประตูห้องก็เปิดออก ปรากฏว่าเป็นโชแชง เธออยากจะเข้ามาทักทายแฮร์รี่ แต่เธอก็เห็นว่าเหตุการณ์ตอนนี้ไม่น่าจะเหมาะสมเท่าไหร่ เธอก็เลยแค่พูดทักทายสั้นๆ และเดินจากไป แฮร์รี่รู้สึกว่าเขาควรจะนั่งที่อื่นตั้งแต่แรกน่าจะดีกว่า เพราะว่าสภาพเขาในตอนนี้ คือตัวเขาเปียกโชกไปด้วยหนอนของต้นไม้ที่มีกลิ่นเหม็น และยังถือคางคกไว้ในมืออีก จินนี่เลยจัดการใช้คาถาทำความสะอาดจนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงค่ะ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็กลับมา พวกเขาบอกว่าจะมี prefect ปี 5 บ้านละ2คน บ้านสลิธีรินคือเดรโกมาลฟอยและแพนซีพาร์กินสัน ส่วนบ้านฮัฟเฟิลพัฟคือเออร์นี่มักมิลันและแฮนนาอับบอร์ด ส่วนบ้านเรเวนคลอคือแอนโทนีโกลสตีนและปัทมาพาติล ในตอนนั้นเองลูน่าก็พูดขึ้นมาแบบไม่เกรงใจรอนเลยว่า เมื่อปีที่แล้วปัทมาไปงานเลี้ยงเต้นรำกับรอนมาใช่ไหม ปัทมาหัวเสียมากเลยนะ เพราะรอนไม่ดูแลเธอเลย และลูน่าก็หันกลับไปอ่านนิตยสาร The Quibbler กลับหัวอีกครั้ง รอนงงมากเลยค่ะ และเขาก็หันไปมองหน้าจินนี่ แต่ว่าจินนี่ก็เอาแต่หัวเราะ รอนบอกว่า prefect สามารถสั่งลงโทษนักเรียนคนอื่นได้ และเขาก็อยากจะลงโทษเพื่อนๆของเดรโกมาลฟอย เขาจะสั่งให้กอยคัดลายมือ เพราะว่ากอยไม่ชอบเขียนหนังสือ และเขาจะให้กอยคัดลายมือเป็นคำว่า ฉันต้องไม่ทำหน้าเหมือนก้นลิงบาบูน ในตอนนั้นเองลูน่าก็ปล่อยเสียงหัวเราะก๊ากออกมา จนนิตยสารหลุดออกจากมือ แฮร์รี่สังเกตเห็นบทความในนิตยสารนั้น เขียนพาดหัวข่าวว่า ฝัดต้องทำขนาดไหนเพื่อให้ได้กริงกอตส์รวมทั้งหัวข้อข่าวที่เขียนว่า ซิเรียส แบล็ก ผู้ร้ายหรือเหยื่อ แฮร์รี่ก็เลยขอยืมนิตยสารนั้นขึ้นมาอ่าน ในนั้นมีบทความเขียนถึง ซิเรียส แบล็ก ไว้ว่า ซิเรียส แบล็ก ฆาตกรฆ่าหมู่หรือนักร้องดังผู้บริสุทธิ์ เริ่มต้นประโยคแรกแฮร์รี่ก็งงแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าซิเรียสเป็นนักร้องด้วย เนื้อหาในบทความสรุปได้ว่า มีหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับซิเรียส แบล็ก ฆาตกรฆ่าหมู่มักเกิล 12 คน และพ่อมดอีก1คน ซึ่งหลักฐานนี้มาจากแม่มดคนหนึ่งที่ยืนยันว่าซิเรียส แบล็ก เป็นชื่อปลอม ชื่อจริงๆของเขาคือ สตับบี้ บอร์ดแมน นักร้องนำของวงดนตรี The Hobgoblin และเธอก็จำเขาได้ทันทีตอนที่เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ เพราะว่าวันเกิดเหตุนั้น นักร้องคนนี้ทานดินเนอร์ใต้แสงเทียนอยู่กับเธอ และเธอยังเขียนจดหมายไปบอกรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์แล้วด้วย ว่าให้ปล่อยตัวสตับบี้ซะ แฮร์รี่คิดว่านิตยสารนี้น่าจะเขียนเรื่องตลก เขาเลยลองเปิดไปอ่านหน้าอื่น และเจอข่าวเกี่ยวกับรัฐมนตรีฝัด ซึ่งเนื้อหาสรุปได้ว่าฝัดต้องการยึดและควบคุมแหล่งทองทั้งหมดของพวกกอบลิน เขาเคยสั่งให้เอากอบลินไปกดน้ำ สั่งให้โยนกอบลินลงมาจากตึกสูงๆ และยังวางยาพิษ และเอาพวกนั้นไปทำพายด้วย เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยบอกแฮร์รี่ว่า นิตยสาร The Quibbler ก็คือขยะดีๆนี่เอง ในตอนนั้นลูน่าก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่าพ่อของเธอเป็นบรรณาธิการของนิตยสารนี้นะในตอนนั้นเดรโก มัลฟอยก็เดินเข้ามาและบอกกับแฮร์รี่ว่าเขาจะตามแฮร์รี่ทุกฝีก้าวให้เหมือนหมาเลยแฮร์รี่ตกใจกับคำพูดของเดรโกมากถ้าลูเซียส มัลฟอยพ่อของเดรโกบอกกับลูกชายว่าหมาสีดำที่สถานีรถไฟนั้นคือซิเรียส แบล็กนั่นหมายความว่าคนอื่นๆในภาคีนกฟีนิกซ์จะต้องเดือดร้อนกันทั้งหมดเพราะว่าพวกเขารู้ที่ซ่อนของซิเรียส แฮร์รี่ได้แต่ภาวนาว่าคำที่เดรโกพูดออกมานั้นเขาพูดออกมาด้วยความบังเอิญเท่านั้นหลังจากเดินทางมาถึงฮอกวอตส์แล้วพวกเขาก็ทยอยลงจากรถไฟ ปกติแล้วพวกเขาจะได้ยินเสียงของแฮกริดตะโกนเรียกเด็กปีหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้กลับไม่ใช่แฮกริดแต่เป็นศาสตราจารย์แกรบบีแพลงซึ่งเธอเคยมาสอนวิชาการดูแลสัตว์วิเศษแทนแฮกริดเมื่อปีก่อนมีรถม้ามาจอดรอรับนักเรียนอยู่เป็นร้อยๆคันปกติแล้วรถม้าพวกนี้สามารถเคลื่อนที่ได้เองโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ม้าลากแต่ว่าครั้งนี้แฮร์รี่กลับเห็นสัตว์หน้าตาประหลาดลากรถม้าพวกนี้อยู่มันมีหัวเหมือนมังกรตัวเหมือนม้าที่ผอมแห้งดวงตาสีขาวและพวกมันก็มีปีก แฮร์รี่สงสัยว่าทำไมต้องใช้ม้าพวกนี้ด้วยในเมื่อรถม้าสามารถเคลื่อนที่ได้เองอยู่แล้วแฮร์รี่ก็เลยหันไปหารอนแต่ว่ารอนก็มองไม่เห็นลูน่าก็เลยบอกกับแฮร์รี่ว่าแฮร์รี่ไม่ได้บ้าหรอกเพราะเธอก็มองเห็นสัตว์พวกนี้เหมือนกันและเธอก็เห็นพวกมันมาตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่นี่แล้วแฮร์รี่ก็สติดีเหมือนกับเธอนั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่าคำพูดของลูน่าไม่ได้ทำให้แฮร์รี่รู้สึกดีขึ้นมาเลย ระหว่างที่นักเรียนนั่งรถมาเพื่อเข้าไปที่ปราสาทแฮร์รี่ก็มองดูกระท่อมของแฮกริดแต่ก็ไม่มีไฟเปิดอยู่การคัดสรรนักเรียนใหม่เริ่มต้นขึ้นอย่างเช่นเคยค่ะหมวกคัดสรรก็ทำการร้องเพลงบรรยายคุณสมบัติของนักเรียนในแต่ละบ้านแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างผิดปกติเพราะว่าหมวกคัดสรรได้ทำการเตือนผ่านบทเพลงด้วยว่าปีนี้จะมีภัยมาเยือนดังนั้นทั้งสี่บ้านควรสามัคคีกันไว้ หลังจากคัดสรรนักเรียนปีหนึ่งเสร็จเรียบร้อยและทุกคนทานอาหารเสร็จแล้วศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ก็ลุกขึ้นยืนเพื่อประกาศเปิดภาคเรียนใหม่ซึ่งปีนี้ศาสตราจารย์กราบีแพลงจะมาสอนวิชาการดูแลสัตว์วิเศษแต่ดัมเบิลดอร์ก็ไม่ได้บอกนะคะว่านานแค่ไหนและอาจารย์สอนวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคนใหม่คือศาสตราจารย์อัมบริดจ์แฮร์รี่จำได้แม่นเลยค่ะว่าเขาเคยเจอผู้หญิงหน้าตาเหมือนคางคกคนนี้ในศาลที่ตัดสินคดีของแฮร์รี่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ยังพูดไม่ทันจบ อัมบริดจ์ก็ลุกขึ้นยืนและพูดกับนักเรียนทันทีว่าเด็กๆเป็นผู้วิเศษที่มีพรสวรรค์หากกระทรวงเวทมนต์ไม่เลือกบุคคลที่เหมาะสมมาสอนเกรงว่าพรสวรรค์เหล่านี้จะสูญหายไปและเธอก็เอาแต่พูดพร่ำจนสมองของแฮร์รี่เลื่อนลอยและจับใจความอะไรไม่ได้เลยเธอพูดอยู่นานจนนักเรียนเริ่มอยู่ไม่สุขมีเพียงแค่เฮอร์ไมโอนี่เท่านั้นที่ฟังและจับใจความได้ว่า กระทรวงเวทมนต์กำลังเข้ามาแทรกแซงที่ฮอกวอตส์หลังจากงานเลี้ยงจบลง รอนและเฮอร์ไมโอนี่ต้องไปนำขบวนนักเรียนปีหนึ่งแฮร์รี่ก็เลยขอตัวกลับไปที่หอพักก่อน พอเข้าไปถึงหอพักแล้ว แฮร์รี่ก็เจอกับเนวิล ดีนโทมัส และเชมัส ฟินิกัน เพื่อนร่วมห้องของเขา เชมัสก็พูดออกมาเลยว่า แม่ของเขาเนี่ยไม่อยากให้เขากลับมาที่ฮอกวอตส์ เพราะว่าแม่เชื่อหนังสือพิมพ์ Daily Prophet ว่าแฮร์รี่เป็นคนโกหก เชมัสสับสนว่าเขาควรจะเชื่อแฮร์รี่ดีหรือเปล่า เขาก็เลยถามแฮร์รี่เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนที่เซดริก ดิกกอรีตาย แต่แฮร์รี่ก็อารมณ์เสียและตวาดกลับไปว่าให้เชมัสไปอ่านในหนังสือพิมพ์ Daily Prophet เหมือนที่แม่ของเชมัสทำสิ นั่นทำให้เชมัสโกรธมากที่แฮร์รี่เอ่ยถึงแม่ของเขา พวกเขาเถียงกันอยู่พักใหญ่จนรอนกลับเข้ามา เชมัสบอกว่าเขาไม่อยากจะอยู่หอพักเดียวกันกับแฮร์รี่แล้ว เพราะว่าแฮร์รี่เนี่ยเสียสติ แล้วรอนก็ตอบกลับไปค่ะว่ารอนเชื่อแฮร์รี่ และตัวเขาก็เป็น prefect ด้วย ดังนั้นเชมัสควรระวังปากไว้ ไม่เช่นนั้นเขาจะลงโทษเชมัส เชมัสโกรธมาก เขากระโดดขึ้นเตียงและกระชากม่านจนขาด ส่วนดีนโทมัสก็บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยเป็นมักเกิล และเขาก็ไม่เคยเล่าให้พ่อแม่ฟังด้วย ว่ามีการตายเกิดขึ้นที่ฮอกวอตส์ ส่วนเนวิลก็บอกนะคะว่าคุณย่าของเขาเนี่ยเชื่อแฮร์รี่ และคุณย่าก็บอกมาตลอดว่าวันใดวันหนึ่งคนที่คุณก็รู้ว่าใครจะกลับมา หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายไปนอนแล้วค่ะ แฮร์รี่ก็เริ่มคิดว่าจะมีอีกสักกี่คนที่เชื่อคำพูดของเขา และเขาจะต้องเจอคนแบบเชมัสอีกกี่คน และเขาจะต้องทนกับความรู้สึกแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน